ครับเจอแล้วครับเจอแล้ว นี่โค้ง อำเภอธาตุพนมครับนี่ โค้ง นี่ล่ะ ไหลเรือไฟนี่สิแล่นไหลนี่โค้งบักใหญ่
เอาอันนี้ดิ
นี่ละ
อันนี้คือเรือไฟ
นี่แหละครับสิไหลไปน้ำบัดนี้ ปะโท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 
อำเภอธาตุพนม
โอ้นี่สอบถาม พ่อ สอบถามเทศบาลผู้เพิ่นเฮ็ด นะครับ งาน นี่เพิ่นก็จะติดห้อยไฟ แล้วก็ไหลลงไปมื้อสุดท้าย นี่ครับกำลังประดับตกแต่ง อลังการ
จากกระป๋องกาแฟสิ
ฮะ
เฮ็ดจากกระป๋องกาแฟ
ตัวกระป๋องเนี่ยเป็นตัวไฟนี่ไหมตัวเทียนนี่ไหมนี่อยู่ตรงนี้
แบบนี้ นี่คือตัวอย่าง
แม่นแล้วก็ห้อยอยู่ทั้งนั้น ไฟก็สิเต็ม สุดยอดครับครั้งแรกที่ได้มาเจอ สวัสดีครับ ขออนุญาตครับจากทีมงานสาวน้อยเขาแสดงอยู่มือแรกนี่ แมนครับ อันนี้ก็ น้องศิลปินนางเอกอันนี้กับพ่อพญาผู้จัดการวันที่นี่ เรือเฮาสิไหลเมื่อใดครับเรือไฟที่โค้ง วันที่7อ๋อ
วันที่7ไหลทุกลำเลยค่ะคืน
ครับทุกลำ
เป็นเรือลำที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัด
เรือที่โอ้ขนลุกครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใช้ประมาณ30,000 ดวงค่ะ
30,000 ดวงมี
กาแฟ30,000 ดวงค่ะ
ใหญ่เนาะ
คาดว่าน่าจะได้ที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่ง วันที่7เริ่มจะโมง
เริ่มปล่อย2 ทุ่ม จะเริ่มจุดประมาณ ไฟนะคะ1 ทุ่ม
1 ทุ่ม
จุดแค่ครั้งเดียว
ครับ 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 ทีมงานนักร้องศิลปินไอ้น้องเบียร์
น้องเบียร์น้องเบียร์
น้องเบียร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะ
อัน
จำไว้เลยเด้อค่ะ
ตอนนี้กำลังสีอีลาน้อยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหัวจักป่ะครับ เป็นแฟนคลับเพิ่นติดตามเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเข้ามาตอนแรก หอบฝันมาลังห้านที่มาสมัครกับแม่น่ะ ครับนี่ล่ะพ่อฮักเพิ่น ที่ไลฟ์สดมาลัยครั้งละล้านอะไรนี่พวกนี้ล่ะพ่อการชัย เด้อมื้อแลงนะครับเด้อ เดี๋ยวตอนน้องก็สิมา check sound ประมาณ6 โมงแลงนี่ล่ะ check sound แต่เริ่มแสดง2 ทุ่ม แสดง2 ทุ่มเลิกตี 2นะครับ
อันนี้เข้าดูเพจนะคะ
อันนี้ YouTube อันนั้นช่องของการชัยวิไลศิลป์ การชัยลำเพลิน Official คนติดตาม 400,000 ของผมนี่สอหนุ่มทะเบียน ของ JO ไอ้นั่นของน้องเบียร์ลำเพลิน Official ของวงสาวน้อย เอาฝากขอบคุณนะครับ เดี๋ยวพาเก็บบรรยากาศให้เบิ้ง
อันนี้ก็วงสามใบเถานะคะ
สามใบเถา โอ้ นะครับ อันนี้ของเฮาอำเภอหยัง
ธาตุพนมค่ะ
ธาตุพนม ถือว่าลำนี่อาจจะใหญ่กว่าหมู่เนาะ
ตัวหนึ่งเลยเต็งหนึ่งเลยค่ะ
ถ้าโหวตได้พี่น้องมาโหวตซอยเพิ่นนี้นะครับ แต่คือเฮาคือสิบ่โหวตได้ดอก FC เฮานะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ เอาพาเบิ่งทางผีต่อครับพี่น้อง วิถีอีสานสืบสานตำนานไหลเหือไฟ เพลงลิขสิทธิ์ป่ะนี่โอ้ครับเอาโอ้เอิบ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 มวนครับมวนเอิบเอิบเนี่ยเตรียมไหลเรือไฟเอิบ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 เอามือแรกไปกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับเด้อ2 ทุ่ม2 ทุ่มครับ กรอกน้ำมันบ่ครับเนี่ยกรอกน้ำมันตะเกียงบ่ครับครับเพลงลิขสิทธิ์บ่เนี่ยลิขสิทธิ์บ่บ่ลิขสิทธิ์บ่เพลงไปโอ้ตะเกียงมะขาวแต่พ่อตะเกียงมะขาวแท้ไปอย่าลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเอ้ยอ๋ออบจบำรุงให้ขบวนละ50,000แต่ละอำเภอได้นี่นี่ลำนี้ก็ของอำเภอธาตุพนม อันนั้นของแต่ละอำเภอทั่วทั้งจังหวัดเขาจะแมนคนละอันนี่ลำนี้ของอันนี้
แต่ธาตุพนมใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก นี่อำเภอนั่นไปเรื่อยๆคนนี้ครับ สุดยอดสุดยอด นี่ไง เนี่ย ตัวแทนของอำเภอธาตุพนม FC เพิ่นพ้อแล้ว
มาแต่ว่าใหญ่อีหลีเด้ บ่เคยมางานเล่นเรือไฟใหญ่ขนาดนี้เลย
โอ้ย FC พ่อการบ่ โอ้ เอา FC บ่ครับ เอา มื้อแลงเด้อ มื้อแลงเด้อ ดารา ดาราเจอแล้วครับ โอ้ย FC ครับ
แรก
โอ้ย พ่อเป็น FC เพิ่นยืนบ่ FC เออ นั่น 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 เพิ่นขอแฮงเอา เออ เออ
คู่มาแล้ว คู่มาพอดี
เอา ไป ออกไปทางพุ้นเฮา อันสิไปลานพญานาคไกลบ่ครับ
ครับ ครับ บ่ไกล ย่างไปเรื่อย
ย่างไปนำเรื่อยๆ สุดนี่ก็แม่น
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
ครับ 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 ขอบคุณหลายครับ ว่าแนวกินเฮาก็จั่งแวะกินนำทาง ทางป้าเฮาไปรถ คือรถขายโอ่งนี่ล่ะ เอาจักหาคลิปนี่ มันม่วนกับไปรถละ มื้ออื่นมีลำบ่เฮา บ่มีดอก
มื้อนี้เต็มที่ครับ
เอา ฝูง
เต็มที่จ้ะ 2 ทุ่มถึงฮอดตี 2
ฝูงปลาลูกคอกครับ พ่อพาลูกพาเต้าไปปลาชะโด
ลูกปลาลูกคอกลูกปลา
จัก อันนี้ โอ้ ขายอุปกรณ์ พุ้นน่ะ เห็นว่าเพิ่นเลี้ยงไฟด้วยน่ะ ทำเป็นแพนะครับ ลอยไป ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ครับ พุ้นน่ะ แต่ละลำ เรือไฟ เรือไฟ ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
แกเห็นแล้วบ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เมียสิมาเบิ่งตอนแลง
เออ มาครับ มา มา มา
ให้ผัวเมือ เมียสิมาเบิ่ง
บ่ครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง
อะไรคนจะมาเบิ่งรถ นี่มือสุดท้ายแล้ว มีสิ่งเดียว
เออ
มันสิตัดออกแล้ว มีสิ่งเดียวพี่น้อง ขอมาเบิ่งเด้อ
แต่เดี๋ยวน้องที่ 17 ตุลา 17 จังสิเปลี่ยนรูปแบบการโชว์
อ๋อ จักลำเนาะมื้อนี้ เรือ
แบบคล้ายๆ กันภาษาพนม มีสิเฮียนมือสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มีสิ
ออกครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์
มีสิเฮียนมือสุดท้ายแล้วเด้อทุกคนเด้อ มีสิเฮียนเด้อ
ออกคอมเมนต์ ออกคอมเมนต์
โอ้ หลาย ยังหลายขบวนครับนี่ หลายลำ หลายลำ เอา คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ พอกันเด้อ